เต็มตา
สิไปตอนใด เวียกก็อยากเฮ็ดแล้วก็อยากแล้วเดี๋ยวนี้นะ
นี่ มันก็บ่ได้
ไปบ่ เจ้าน่ะไปได้ ไปกับสาวไผ่น่ะไปโลด เอื้อยนะค่าตำสาด
หม้อเดือด ลงหม้อนี้เลยบ่นี่
ใช่ พ่อใหญ่เติมน้ำอีก
เติมน้ำบ่
เนาะ มันบ่ได้ยากน้ำ
บ่
เฮาใส่แต่ละมื้อเฮาสิได้
ดีแหละ ให้มันได้สดแน่
พ่อใหญ่ก็เป็นหวัดบ่นี่นะ เสียงแหบเนาะ มะนาวคือกัน เป็นคือกันเนาะ เป็นแบบเจ็บคอนะ เฮาเจ็บปาก นางมะนาวนะ ไอเสียงกะแหบ
ไอคิงฮ้อน ไข้เดียวกันเบิด
คืนนี้นะฮะ
ไข้คิงฮ้อน ไอฮ้อนนั่น ไอเทพ
เฮาเจ็บปาก เพิ่นว่านางมะนาว
สิบ่ได้นอน สิบ่ได้อยู่ได้นอน
แกงเห็ดละโงกจ้า
อ้าว ลูกได้มาตื่น
เอาไปพักตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบาดนี้นะ โอ้ย นั่นนะ
ตื่นแล้ว ไอตะวัน น้องมะนาวนะฮะก็นอน
โอ้ย หาก็นอนคือกันนั่นแหละ ตื่นไวแท้
ๆ ถ่ายเอายังต่อเออนาง หลายนาทีแล้วได้
เออ พอแล้ว
ชื่อปาด ลาบปลาขนาดพี่น้องเอ้ย มาถึงยามมะลิ ฮู้จักความแท้ๆ สาดก็แล้วพอดี
ใส่เกลือ ใส่เกลือเข้าไป
สาดก็แล้วพอดี ฮู้จักความคัก <laughs> มาตอนหมู่สิกิน ตำหมากพริกลง เอาเกลือลง เอาส้มลงไปจ้า ส้มผักติ้ว แกง รอหม้อเดือดค่ะ เกิดยังขึ้นบาดนี่ โอ้โหย <laughs> หม้อกำลังสิเดือด
<laughs>
เต็มหม้อเลยพี่น้อง ใส่สูตรแบบควันๆเด้อมื้อนี้ อ้อย แสบตา
ใส่สูตรเหม็นควันไฟมันแซ่บคือหยัง สิเหม็นๆควันไฟแหน่จักหน่อย ผักอีตู่เฮาอยู่สิได้บ่ เก็บผักอีตู่สิ โอ้ย
แนวตองบ่มีดาบ
ดาบมันหลุดออกพี่น้องเอ้ย ตองหนอนเนาะ แสดงมันมีหนอนน่ะ น่าเกลียดมาก
งานแข่งเฮือใจเกาะ บางทรายใหญ่บ่
อยู่สิใด
อยู่หมก
บ่เคยได้ไปดอกหมกนะ
เลยหมกไปบ่ บางทรายใหญ่
มีแต่ไปแต่ซานุมันกับอันนี้ก็พอ มันไกลโพด ไกลเฮา
ว่ามื้อนี้นะ สุกแล้วจ้า ใส่ผักอีตู่ลงไปเลย หอมๆ อื้อหือ เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง แกงเห็ดรวม ส่วนหลายแม่นสิเป็นเห็ดละโงกเด้อนี่ อื้อหือ หอมๆเลยจ้า ซิมก่อนเด้อ แซ่บหลายพี่น้อง
แล้วเลย
เฮาก็ได้ห่อใส่ถุงพี่น้อง ห่อใส่ถุงยางเมือกินอยู่เฮือนจ้า แล้วปานี้เพิ่นแบ่งให้ ว่าสิอยู่กิน เดี๋ยวสิเอาเมือสู่คุณพ่อกินอยู่บ้านสวนพู้นแหละ เดี๋ยวสิออกเมือบ้านสวนจ้า เอาเมือสู่คุณพ่อคุณแม่กิน เข้ามาจอบซื่อๆพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ตำสาดซ่อยลาวซ้ำ เพราะว่าน้องมะนาวก็บ่สำบาย บ่มีคนเลี้ยงงัวแน่ ยากเวียกยากงาน ไป ออกเมือบ้านสวนกันจ้า หากะสิเห็นแดดแจ่มมื้อนี้แล้ว บรรยากาศอยู่เทิงขัวพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น น้ำขึ้นท่วมสวนเขาเจ้า วิวก็สวยๆ พวกทางนั้น เดี๋ยวจักมื้อดาวสิมาถ่ายบรรยากาศอยู่เทิงขัวให้เบิ่งเด้อจ้า บ้านสวนของดาวแม่นอยู่นอกเนาะ อยู่โซนทางนอก แต่บ้านแม่แก้วหรือว่าอันกับบ้านอันหลังใหม่ของดาวแม่นอยู่โซนในบ้าน อยู่โซนในบ้านหรือว่าอยู่โซนกลางบ้านนั่นเองจ้า บ้านใหญ่ แต่ของอันเฮือนดาวนี่ <laughs> อยู่โซนนอก อยู่บ้านน้อย อยู่ทางนอกจ้า ไป วิวสวยๆ ได้หมากถั่วพี่น้องเอ้ย ขี่รถกายมาไปเห็นเอื้อยนะ ลาวตั้งโต๊ะขายผัก ก็เลยแวะซื้อหมากถั่วมาไว้ตำ ถั่วสดๆ ลาวเก็บมาจากสวน นี่ ฮอดแล้วจ้า นี่บ่อนทางแว่เข้าบ้านสวนดาวแม่นสิมีนี่ต้นวิกหรือว่าต้นยูคา แล้วก็สิมีทาง มีสามซอย วางหั่น บ่อนทางแว่เข้าเฮือนอ้ายบาง แว่เฮือนอ้ายขาว อ้ายลอน แล้วก็สิเป็นทางแว่เข้าบ้านสวน เข้ามาก็สิพ้อโฮงสีพี่น้องจ้า นี่ เลี้ยวเป็นพุ่มอยู่ทางลงพู้นก็สิเป็นทางลงบ้านสวนเท่านั้นเอง แดดออกก็ถ่ายวิวสวยวิวงามเนาะพี่น้อง มันแจ้งมันแจ่มดี นี่เขามาบ้านสวนเขาก็สิแบบเขามาในอุโมงค์เลย <laughs> เป็นต้นไม้เป็นแถว น้องมะนาวนอนจักว่าตื่นแล้วบ่จัก ไป ฮอดแล้วจ้า บ้านสวนของเฮา หลังจากกินข้าวกับแกงเห็ดอิ่มแล้ว ดาวก็สิมาจอบเบิ่งน้องเป็ดจ้าพี่น้องจ้า ดาวเฮาบ่ได้ถ่ายตอนกินให้เบิ่งซ้ำเด้อ น้องมะนาวเพิ่นบ่สำบายเพิ่นแอบวุ่นวายแฮงตอนกินข้าวก็เลยบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเฮาสิเอาน้ำมาให้น้องเป็ดน้อยเฮาจ้า เอาตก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  นี่ ว้าย เพิ่นหิวน้ำ น้องเป็ดของเฮามีทั้งเบิด 7 โตพี่น้องจ้ากำลังใหญ่ จักได้จักมื้อเลยนี่ เป็ด ว้าย <laughs> แม่มันแหบหนูแล้ว ข่อยสิเอาน้ำให้เจ้า เจ้าสิมาแหบข่อยเฮ็ดหยัง ปกติแม่นดาวหายใส่ขวดอันนี้ มื้อนี้บ่ได้หายก็เลย ตักมา ตักใส่โอมา อ้าว หวงแหละ หวงลูกแหละ หวงลูกแหละ ว้าย เดี๋ยวสิเอาข้าวเกลือ สิมาตอดข่อยเฮ็ดหยังน้อ นี่ อันนี้จะเป็นหัวอาหาร ปนกับข้าวปลายเด้อจ้า นี่ กินเลยเด็กๆ เลี้ยงไว้ พอได้แยงพี่น้องเอ้ย กินจ้า นี่ เอ้า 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 โอ้ <laughs> แม่เพิ่นก็หวงลูก เหยียบน้ำขวำเบิดแล้ว พู้น ทางนี้ก็อยากคือกันบาดนี่ ติแต่บ่เห็นเลยพี่น้องเอ้ย ติแต่บ่เห็นผู้เจ้าถือขู่ถืออีหยังมาแม่นแล่นนำโลดนี่ <laughs> สมาชิกทั้งหลาย โอเคจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ดาวก็ได้จบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากเข้าเบิ่งเข้าชมคลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้ดาวหน่อยเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ดาวขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อจ้า